กูกลับมาแล้วอีหนูและไอหนูทุกคนครับสวัสดีปีใหม่ครับทุกท่านอันนี้ผมขอสวัสดีในนามของผมเองเนาะมอบให้แก่ทุกท่านที่ยังเวียนคอรอคอยคนขี้เกียจคนนี้ให้ลงวิดีโอกันบ้างปีที่แล้วก็มีหกล้มขาหักหมายถึงประสบปัญหาเนาะ ก็วิ่งใช้ผ้าพันแผลแล้วก็แดกน้ำวิ่งเข้าวงกันต่อครับ เช่นกันกับหัวข้อในวันนี้ครับเป็นบุคคลที่มีความเป็นไวรัลหรือว่าอยู่ในไวรัลวิดีโออีกท่าน เอาเป็นว่าไม่มีสิ่งที่น่าสนใจครับเพราะว่าห่างหายไปนานเลยไม่ยัดเยียดสิ่งที่น่าสนใจไปเลย วันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณ Anuc ผมขออนุญาตว่า Anuc ด้วยกันเนาะอีกอย่างผมคงไม่สามารถจะไปรบกวน inbox ของเจ้าตัวเนื่องจากมีแฟนๆไปห้อมล้อมก่อนผมไปเรียบร้อยแล้วโอเคไหม ชายคนนี้มีนามว่า Anuc อาทิติวันซอฟเชีย แรกเริ่มเดิมทีนั้น Anuc เป็นชายหนุ่มที่ดูดีบนหน้าโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วยแววตาชวนฝันกับใบหน้าหล่อเหลาเฉียบคม ด้วยพื้นหลังของเขานั้นเขาเป็นลูกครึ่งไทยอิตาลีซึ่งที่นั่นเป็นสถานที่ที่เขาใช้ชีวิตอยู่ Anuc นั้นมีกิจกรรมและตัวตนบนแอปพลิเคชัน Smule แอปพลิเคชันร้องเพลงที่ผู้ร้องสามารถจะร้องเดี่ยวในโซโล่ก็ได้หรือว่าจะมีแขกรับเชิญมาปรากฏหรือว่า featuring ในบทเพลงนั้นๆในหลายๆบทเพลงที่เขาได้ร้องก็ปรากฏกับเพื่อนนักร้องจากทั่วทุกมุมโลกอันเป็นผลประโยชน์ของ Smule นั่นแหละแต่ทีนี้ความสนุกมันก็เริ่มขึ้นตรงนี้ครับ ในช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งในบทเพลงที่ Anuc เคยร้องไปอย่างจากนี้ไปจนนิรันดร์ของเอจิรากรมาขับร้องในน้ำเสียงของเขา ไอ้จุดนี้แหละครับที่ทำให้ทุกคนหันมาสนใจเขาทันที คือต้องยอมรับก่อนว่าภาษาไทยและสำนวนการพูดภาษาไทย อาจจะไม่ใช่ของถนัดของ Anuc เอง แล้วมันก็แสดงชัดเจนในจุดนี้ครับ คุณสมบัติทางด้านสำเนียงมันเลยมีจุดติในหูของเรา และเราชาวเน็ตไทยก็ได้เห็นหน้าค่าตาเขามากขึ้นเมื่อมีการพูดถึงเชิงเย้าแหย่กัน อินเทอร์เน็ตในสังคมไทยนั้นเริ่มต้นการล้อเลียนด้วยการ repost วิดีโอการขับร้องของเจ้าตัวบางก็ไปขุดเพลงเก่าๆมา repost กันบ้าง แล้วก็เอาไปวิจารณ์น้ำเสียงของเขาพร้อมกับพิจารณาความงดงามของเขาบ้างจนการละเล่นมันเกิดเป็นการเอาวิดีโอของเจ้าตัวไปแปะกับมีมน้อยใหญ่นะครับ
ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิต
กระแสการเป็นที่พูดถึงของเจ้าตัวก็กระฉ่อนเข้าไปเรื่อยๆเพียงแต่ในช่วงต้นเดือนธันวาคมนั้นมันเป็นสังคมเล็กๆแต่ทีนี้ในช่วงกลางเดือนจนถึงเทศกาลคริสต์มาสปี สองพันยี่สิบสอง Anuc กลับมาอีกครั้งด้วยเพลง Chestnut Roasting on an Open Fire หรืออีกชื่อก็คือ Christmas Song ทีนี้เขากลายเป็นที่พูดถึงในอินเทอร์เน็ตฝั่งตะวันตกเนื่องจากเพลงที่ร้องเนี่ยมันเป็นเพลงแบบให้อารมณ์ cozy สบายๆแล้วก็เป็นจิตวิญญาณของคริสต์มาสด้วย แล้วก็ไม่วายที่ตรงนี้ด้วยสำเนียงของเขากลายเป็นที่ล้อเลียนขนาดผู้ใช้ YouTube Brusby เอามาล้อด้วยการตั้งชื่อวิดีโอด้วยสำเนียงการเขียนเพี้ยนๆในวันที่ สิบหก ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสอง จุดไฟส่องสว่างให้กับการมาถึงของเขาให้เป็นที่รู้จักไปมากกว่าเดิม ในคริสต์มาสอีฟสำหรับชาวตะวันตกก็มีไอ้หนุ่มหน้าคมคายที่ไหนไม่รู้มาร้องเพลงให้ฟังและในฝั่งไทยเองก็เช่นกัน แต่ทั้งสองฝั่งมันมีจุดที่เหมือนกันคือการเย้าแหย่สายตาของเขา จนกระทั่งในช่วงวันคริสต์มาสพอดีเป๊ะเลยครับ Lesson in the Meme Culture ก็ได้จับเขามาพูดถึงการที่เขาร้องเพลง The Christmas Song พร้อมกับเสนอปัจจัยที่ทำให้เขาเป็นที่นิยมจากการมองที่มุมกล้องโดยตรง อันเป็นผลพลอยได้มาจาก Sigma Stare อีกทั้งยังชี้เรื่องของการใช้ฟิลเตอร์ที่เจ้าตัวใช้ด้วยว่ามันมีผลต่อการทำให้เขาเป็นที่รู้จัก ซึ่งในไทยเอง content creator ชื่อว่า Hello ตะวันก็ครอบคลุมเรื่องนี้แบบทันควันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปีเดียวกัน แบบพอดีเป๊ะเลยครับ แถมพูดถึงคู่หูดูโอของเขาเสียด้วย ถ้าทราบอย่างนี้แล้วอย่าลืมไปดูวิดีโอของทั้งสองด้วยครับ ทีนี้ถามว่า Anuc รับรู้ของการมีอยู่ของชื่อเสียงบนอินเทอร์เน็ตไหม เขารู้ครับและเขาก็ตกใจเชิงประหลาดใจซะด้วย ที่มีคนรู้จักเขามากแบบท่วมท้น อย่างไรก็ตามตัวพีคมันก็เพิ่งมาถึง ในประเทศไทยนั้นด้วยการรับรู้ของแฟนคลับชาวไทยไม่ว่าจะตั้งใจจริงหรือว่าแอบล้อเลียน มันก็มากขึ้นเป็นกองจนถึงระดับหนึ่ง มันได้มีกลุ่ม Facebook ที่เผยแพร่มีมกันเองและเปลี่ยนชื่อกลุ่มกันเองไปตามหัวข้อที่เห็นสมควรกลุ่มหนึ่ง ก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นกลุ่มแฟนคลับ Anuc อาทิตย์ตะวัน คลื่นลูกใหม่มันมาถึงในวันที่ แปด มกราคมปี สองพันยี่สิบสาม เขาได้แสดงตนพร้อมกับขอบคุณแรงเชียร์ที่เกิดขึ้นจากกลุ่ม พร้อมกับแนบบทเพลงมาให้ทุกคนสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับสมาชิกทุกคน เกิดเป็นออร่าหนุ่มใสบริสุทธิ์เปล่งออกมาครับ ไล่เลี่ยกันในฝั่งตะวันตกช่องย่อยของมีดคันยอนหรือว่าปาปามีดก็ได้หยิบ Anuc มาวาดแล้วก็สร้างเป็นแอนิเมชันในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม จากความเป็นไวรัลของเจ้าตัว แถมเขาเองก็ตอบกลับมาว่าว่าสวยกว่าเจ้าตัวซะอีก จนเขานั้นถูกรู้จักกันในชื่อหยาบๆว่า SmuleGuy ตบท้ายด้วยในวันสิ้นปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ย Anuc ได้รับการ request ให้ร้องเพลงในตำนานของอินเทอร์เน็ตอีกเพลงครับ บากะมิไต
黙れね、ダメよ、ダメなのよ。あんたが好きで好きすぎて。
และด้วยโอกาสพิเศษแบบนี้เขาก็จัดให้ครับ มันเลยกลายเป็นออร่าหลายอย่างที่มาจากตัวของเขาทั้งนักร้องหน้าคมและก็ mad lad แห่งอินเทอร์เน็ต ณ เวลานี้ Anuc ก็เป็นที่พูดถึงขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับแฟนคลับที่มาแบบมืดฟ้ามัวดิน คือจริงอยู่ที่การล้อเลียนนั้นมันเกิดขึ้นจากการที่เขาออกเสียงแปลงๆหรือว่าอ่านไม่ตรงบ้าง แต่เอาเข้าจริงๆนั้นพอมันเป็นการร้องเพลงหรือว่างานศิลป์มันก็มักจะมีช่องให้พัฒนาอยู่ดีแหละ และหลายๆเพลง Anuc ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขากำลังพัฒนาให้ทุกท่านเห็นไปพร้อมกับที่ทุกท่านมารับชมเขา มันก็เหมือนกับเพลง Sing ของ Carpenter แหละครับ ร้องไปเถอะไม่ต้องกังวลว่ามันจะแย่ มันอยู่ที่ว่าใครจะมาฟังกับคุณมากกว่า เออแล้วก็ด้วยความที่ว่ามีมนี้มันมาจากศิลปินเนาะผมจึงขอใคร่วอน ถ้าหากชอบเขาจริงๆด้วยความเป็นมีม แล้วรู้สึกว่าเขามีของที่โดนใจท่านจริงๆ อย่าลืมไปติดตามเจ้าตัวจากหลากหลายช่องทาง หนึ่งในนั้นคือช่อง YouTube ของเจ้าตัว Anuc เซเว่น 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 ครับ ทั้งนี้ผมรองศาสตราจารย์ดร calldamanny ผู้เชี่ยวชาญด้านความติ๊งต๊องบนโลกอินเทอร์เน็ต ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมและขออวยพรอวยชัย ให้ผู้ชมที่สละเวลาอันมีค่านั้นมาสนับสนุนผม ทั้งช่วงเวลาที่ผมยังแวะไปทำช่องนี้หรือว่า Gamer Insight ขนาดไม่ได้ลงแบบวิดีโอเป็นสักพักใหญ่ๆแล้วยังแวะกลับมาดูโคตรน่ารักครับ ขอให้ทุกท่านประสบแต่เรื่องดีๆ คนดีๆ สถานที่ดีๆ ไม่มีทุกข์ไม่มีโศก ไม่มีโรคไม่มีภัยมากล้ำกลาย คิดหวังสิ่งใดได้สมปรารถนา ท่านใดที่กำลังเรียนก็ขอให้เรียนจบเสร็จกิจดั่งใจหมาย ท่านใดกำลังจะเริ่มกิจการงานใหญ่ก็ขอให้มันยิ่งใหญ่โต ท่านใดกำลังจะมีบุตรก็ขอให้มีบุตรที่แข็งแรงเป็นกำลังวังชาให้กับขวัญและกำลังใจของตัวท่าน อะไรที่เลวร้ายให้มันผ่านไปสูญเสียไปเท่าไหร่ ขอให้มีความสุขมากขึ้นเป็นกองเท่านั้นครับ หากท่านใดที่ยังไม่ได้ก้าวไปข้างหน้าไปไกลมากนัก แต่ขอให้เดินต่อไปก็นับว่ายอดเยี่ยมนะครับ สาธุขอให้เรื่องดีๆบังเกิดแด่ทุกท่านเทอญ เออ กู กู กูลืมบอกไปตั้งแต่วิดีโอน่าจะมีสุ่มโบนัส ถ้ามันถึงเกณฑ์ที่กูตั้งไว้นะ เออ นั่นแหละ ขอบคุณที่รับชมครับ